สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็น Seven of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Magician Six of Swords นะครับ โอ้สองถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Empress นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่อ่าห้าใบกันก่อนนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้ดีขึ้นคำว่าปล่อยวางไม่ได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระแบบนั้นหรอกนะครับแต่หมายความว่าปล่อยในเรื่องของความคิดนะครับปล่อยในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเป็นปัญหาเป็น toxic ต่างๆเพราะว่าแต่ก่อนคุณอาจจะค่อนข้างแบบ take action นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของชาวกรกฎลัคนากรกฎคือดาวเสาร์นะได้โคจรตกในภพเรือนมรณะไม่พอนะครับดาวเสาร์ถอยหลังด้วยอาจจะทำให้ชาวกรกฎนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะดูเหมือนกับว่ายิ่งทำก็ยิ่งฝืนยิ่งทำก็ยิ่งอาจจะดู ไม่ค่อยมีอะไรที่ตอบรับมากจนเกินไปแต่พอนิ่งนะครับกับมีอะไรที่มีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรถอยหลังนะครับแต่อยู่ในเรือนมรณะจึงทำให้เกิดผลในทิศทางที่ตรงกันข้ามได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเวลาเดินถอยหลังในเรือนมรณะมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ของคนรักของชาวกรกฎด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมองในลักษณะของมุมมองความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าปล่อยวางได้มากขึ้นหลังจากที่เรา take action นะครับแล้วเราก็ค่อนข้างมาคิดมาตกผลึกมาไต่ตรองดูก่อนนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วเราทำให้เรารู้สึกปล่อยวางได้ดีขึ้นเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังมีโอกาสแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ที่ยังโอเคอยู่ หรือว่ายังมีโอกาสที่เขายังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรกับตัวคุณกับในเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่อยากจะปล่อยคุณไปนะครับเหมือนเขายังมีความรู้สึกที่ยังอยากคีปคุณไว้ในชีวิตของคุณของเขาอยู่เหมือนกันถึงแม้ดาวคู่จะตกในเรือนมรณะแต่ตอนนี้ดาวมันถอยหลังมันทำให้เขาค่อนข้างที่จะหวนคิดถึงตัวเรามากขึ้นนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะได้มา พบเจอกันหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่มันโอเคขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางของความรู้สึกที่มันเป็นการวัดใจกันเนาะประมาณนี้นะถ้าเกิดเรายิ่งคาดหวังยิ่งพยายามกับยิ่งล้มเหลวแต่ถ้าเรายิ่งปล่อยวางนะครับเรายิ่งแบบพยายามนิ่งหน่อยนะครับรอดูสถานการณ์กับมีโอกาสที่เขาจะ คอมมิตเมนต์กับเราได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาอาจจะมาดูแลใจใส่กับเราได้มากขึ้นเห็นเรา เป็นในลักษณะของความรู้สึกที่อาจจะอยากเข้าหาดีขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎตอนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันต่อเนาะ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ The Justice อ่าเจ็ดถ้วย กงล้อแห่งโชคชะตา เจ็ดเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายคือคิงถือไม้อิทธิพลใต้สำรับสิบดาบนะครับสิบดาบไม่ต้องกังวลนะครับแปลว่าสิ้นสุดการรอคอยอืมแปลว่าตัวคุณเองอ่ะสิ้นสุดการรอคอยถามว่าทำไมถึงสิ้นสุดการรอคอยเพราะว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้มีสถานการณ์ที่อาจจะดูเหมือนจบจากกันไปหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relation นะครับหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลเนาะหรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ช่วงนี้บอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะดูเหมือนดื่มด่ำนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันได้และมีกงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยมาพร้อมกับไพ่สองถ้วยเนี่ยมันแปลว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือโอกาสของการที่ตัวเรากับเขาเนี่ยที่ห่างกันหรือว่าอาจจะดูเงียบๆห่างๆไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นพลังงานของการตีกลับนะครับเพราะเหมือนวงล้อน่ะที่มันหมุนไปแล้วมันก็หมุนกลับมาที่เดิมมันก็เหมือนกับว่าเรากับเขาอ่ะได้เดินนะครับตามวิถีของอ่าชีวิตของกันและกันนะได้เดินมาถึงนะจุดจุดหนึ่งแล้วมันมาบรรจบกันได้มันทำให้เขากับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อในลักษณะของการที่ มีสิ่งดีๆดึงดูดเข้าหากันได้มากขึ้นจากกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันกลับมาสานสัมพันธ์กลับมามีรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเนาะแต่มันมีกฎเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามปล่อยวางก่อนเพราะตอนแรกอ่ะมันอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟนิดนึงนะครับเพราะเราอาจจะ action กับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไป นะความพยายามระหว่างเขากับเราอ่ะมันอาจจะดูไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเราอาจจะค่อนข้าง action มากเลยแต่เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะเรามีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาค่อนข้างเฉยชาเขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยพยายามอ่ะแต่ตัวเรานี่พยายามแบบขนขวายทุกวิถีทางที่อยากจะทำอยากจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมามีสิ่งดีๆนะครับแต่มันกลับเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามยิ่งทำเขายิ่งรู้สึกเหมือนถอยห่างออกจากเราแต่ตอนนี้พอเราปล่อยวางปุ๊บอ่ะเขากลับเข้าหาเราดีขึ้นเพราะอะไรอย่างที่บอกว่าดาวประจำความรักของคุณเดินถอยหลังนะครับสิ่งต่างๆนะมักจะย้อนกลับไปนะมันทำให้ทุกอย่างอ่ะมันดูแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตมันได้ผลแล้วอะนะครับมันมีโอกาสดีๆเข้ามาจากกงล้อแห่งโชคชะตาเห็นไหมจักรวาลนะครับพรหมชะตาลิขิตหมุนให้สิ่งต่างๆนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เราสามารถเหมือนเราทำไปแล้วมันได้รับผลตอบแทนอะเออหลังจากที่เรารู้สึกว่าทำไปแล้วเหมือนตำพริกละลายแม่น้ำแต่ตอนนี้ทำไปแล้วมันมีความรู้สึกแบบเออมันทำไมไปทัชใจของเขาไปโดนใจเขาแล้วทำให้เขามีความรู้สึกอยากเข้าหาเราซะงั้นอ่ะอืม มันเป็นอะไรที่ดูชั่งใจได้ลำบากมากๆเลยเราสมดุล balance ไปก่อนนะครับช่วงเนี้ยนะเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เราจะสิ้นสุดในเรื่องของการรอคอยสิบดาบนะครับอ่าก็คือหมายถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังในเรือนมรณะนั่นเองนะครับมันก็เลยจะได้แบบการปรับและการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามีความรู้สึกแบบสบายใจดีขึ้นอ่ะเหมือนอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เออเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ในเรื่องของความคิดของตัวเราเอง control ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่เขากับเราจะมองการไกลมองถึงในเรื่องของอนาคตมองในเรื่องของสิ่งที่อาจจะดูเหมือนกับเป็นรูปธรรมดีขึ้นจับต้องได้มากขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับแต่เงื่อนไขที่บอกก็คือรอนะครับรอเจ็ดเหรียญเนาะอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ The Empress ยังไงคุณก็ยังเป็นตัวจริงสำหรับเขานะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือชาวกรกฎนั่นเองนะครับขอให้คุณพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าที่สุดรับรองนะครับเขาจะเข้าหาเราโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นั่งอยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆนะครับเขาก็จะเข้าหาเราเนาะประมาณนี้เช่นกันเนาะก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างจะค่อยโอเคขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะมี เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายอ่ะนะมันก็แบบหลีกหนีกันไม่พ้นอ่ะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะยังกลับมานะครับในสานสัมพันธ์ต่อกันบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่อยากจะจบเพื่ออยากจะเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมันมีไพ่สิบดาบด้วยสิบดาบไม่ได้แปลว่าเลิกทุกคนนะครับ มันแปลว่าบางคนอยากจบอยากเลิกได้ แต่นะครับถามว่าแล้วจบแล้วเลิกได้ไหมล่ะ มันก็ได้อยู่แล้วอะครับ มันไม่มีอะไรยากหรอกสำหรับคนที่จบอะแต่คนที่ยังมีสิ่งที่ยังค้างคาใจนี่สิ อะไรที่ยังเป็นความผูกพันกัน อะไรที่ยังเป็นความรู้สึกที่เรายังคาดหวังยังรอคอยนะครับ ยังมีความรู้สึกที่ยังมีความแบบ passion อะแรงกระตือรือร้นกับในเรื่องของความรู้สึกนะ เพราะว่ามันยังมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างว่าคุณกับเขาอะยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ ยังรักอยู่ ยังมีความรู้สึกดีอยู่ เพียงแต่บางครั้งอะเราก็อาจจะใช้อารมณ์จนเกินไป หรือเราอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก เพราะว่าเรามีความรู้สึกเซนซิทีฟง่าย คิดอะไรก็ค่อนข้างแบบกังวลแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะครับ คิดแบบวันหนึ่งก็ร้อยแปดอารมณ์นะครับ มันทำมันมันมันเดาอารมณ์แม้กระทั่งตัวเองไม่ถูกอะว่าตกลงตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขารู้สึกยังไง แค่เราเนี่ยรู้สึกต่อเขาเนี่ยบางทีเราก็ค่อนข้างสับสนนะนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้คุณเป็นอะไร คุณก็อาจจะยังงง เพราะว่าดาวคู่ถอยหลังมันทำให้เรากระอักกระอ่วนใจคิดอะไรไม่ออกนะครับนะไพ่ก็บอกว่านั่งอยู่เฉยๆรอดูสถานการณ์นะครับ balance สมดุลนะ justice เนี่ย balance สมดุลไปก่อนแล้วรอคอย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการตาลปัตรกับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่คุณไม่ต้องทำอะไร แล้วมันก็อาจจะดูแบบง่ายแล้วก็ flow กว่าที่เป็นก็ได้เช่นกันนะครับ ลองดูเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ